We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used
สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่น Everest 7 ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Everest รุ่นสปอร์ตพร้อมแพ็กเกจนะครับเทคโนโลยีการขับขี่เพิ่มเติม ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 1,580,000 บาท ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับดอกเบี้ย 0% นานถึง 4 ปีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างพร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันครับ ครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Everest รุ่นสปอร์ตนะครับพร้อมแพ็กเกจเทคโนโลยีการขับขี่เพิ่มเติม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดสำหรับด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นชุดวิกเตอร์ ตัวกระจังเนี่ยทับเป็นสีดำเงา พร้อมตะแกรงขนาดใหญ่นะครับ และตัวกระจังยังหลบตัวกล้องหน้าให้ด้วยสำหรับรุ่นแพ็กเกจเพิ่มเติมนะครับของรุ่นสปอร์ต ตัวกล้องนี้ก็จะเป็นกล้อง 360 องศา และนอกเหนือจากกล้องที่มีมาให้สำหรับรุ่นแพ็กเกจแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวกล่องเรดาร์ด้านล่างนะครับ และตัวเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้ามีมาพร้อมเลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Daytime Running Light เป็นรูปไฟทรงเหลี่ยมนะครับ ข้างละ 2 จุด ซึ่ง match กับตัวไฟหน้าด้วยไฟหน้าของเราก็จะเป็น Daytime Running Light ด้วยเป็นรูปไฟตัว C มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และยังเพิ่มเติมตัวครอบไฟหน้าสีดำให้กับตัวรถด้วยนะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับไฟด้านหน้า สำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็จะมีตัวอักษรคำว่า Everest อยู่ด้านบนด้วยนะครับ เป็นตัวอะคริลิกสีดำเงา ติดที่บริเวณปลายฝากระโปรง เพื่อเพิ่มความแตกต่างแล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และด้านล่างก็จะทำเป็นชายรีเวเตอร์สีดำเงาสำหรับรุ่นสปอร์ต มีห่วงลากจูงให้2ฝั่ง ไฟตัดหมอกหน้ามีมาพร้อมแล้วนะครับ จากโรงงานสำหรับด้านข้างนะครับ ก็จะมีคิ้วล้อที่ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ รับกับตัวล้อแม็กขอบ 20 ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นรมดำนะครับ ลาย 6 ก้าน สเปคยางจะเป็น 255 55 R20 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และยังมีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว ESP ด้วย มีระบบป้องกันรถไหลขณะอยู่ทางลาดชันด้วยสำหรับรุ่น Everest เนี่ยได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่หรือการใช้เบรกที่บ่อยๆ หรือเบรกนานๆนะครับ ก็ลดปัญหาเรื่องเบรกติดหรือเบรกไหม้ได้ด้วย ด้านข้างนะครับ มีตัวช่องระบายอากาศจากด้านข้างนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับดำเงาตัดดำด้าน มีมาจากโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและกล้อง360องศา ตัวกระจกทำเป็นสีดำเงา มาพร้อมกับระบบเตือนจุดบอดด้วยนะครับ Blind Spot เป็นรูปตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างด้วยเป็นที่เวลามากลางคืนนะครับ หรือกดจากรีโมทไฟด้านข้างก็ติดสว่างมาให้ด้วย มือจับเป็นสีดำเงา มาพร้อมกับระบบ Smart Entry ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถ เราสามารถล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลย แล้วก็ล็อกประตูโดยกดตำแหน่ง Touch Pad บริเวณตำแหน่งนี้ก็สามารถล็อกประตูได้ และยังเพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้ด้วย มีติดฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 เพิ่มเติมกันสาดนะครับ เผื่อช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อน ด้านบนราวหลังคาก็เป็นราวหลังคาแบบแนบติดกับตัวรถนะครับ มีมาจากโรงงานทำเป็นสีดำบริเวณชายประตูก็มีตัวอักษรคำว่าสปอร์ตเพิ่มความเด่นชัดหรือความโดดเด่นให้กับตัวรถ และบันไดข้างก็มีมาจากโรงงานแล้วด้วย ขนาดใหญ่ออกแบบมีร่องระบายน้ำและป้องกันการลื่นด้วย เพิ่มเติมตัวเปียกฝาปิดด้านท้ายตรงรุ่นเลยนะครับ ทำให้เราตัวท้ายรถเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สำหรับฝาท้ายนะครับของรุ่น Everest Sport ก็จะได้ฝาท้ายไฟฟ้า มีไฟ LED Signature เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford Everest เลย และตัวคาดกลางก็จะมีตัวอักษรคำว่า Everest มีกล้อง 360 องศาด้านหลังด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย นอกเหนือจากกล้องแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์ เป็นเซ็นเซอร์เตือนเสียงนะครับ อยู่ที่บริเวณท้ายรถ นอกเหนือจากภาพแล้วก็ยังมีสัญญาณเสียงคอยเตือน ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดจากรีโมทก็ได้หรือว่า touch pad ตำแหน่งบริเวณตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยเราก็สามารถตั้งระดับองศาของมุมองเปิดได้เลยนะครับเผื่อคนตัวไม่สูงมาเปิดเนี่ยเราก็สามารถตั้งระดับมุมองศาได้ เปิดครั้งต่อไปก็จะสูงตามที่เราตั้งไว้ ตัวรถเป็นสไตล์5+2 ที่นั่งนะครับ ปรับเป็น 5 ที่นั่งก็ได้หรือปรับเป็น 7 ที่นั่งก็ได้นะครับแถว2แถว3ปรับพับแบนราบได้หมดเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยชายด้านหลังก็จะมีพลาสติกกันรอยนะครับเผื่อเรายกของขึ้นยกของลงเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยจากการใช้งานได้เลยนะครับ ตัวพลาสติกตัวนี้กันรอยให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในรถนะครับ ได้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนัง ทรงสปอร์ตนะครับ โอบกระชับเวลาขับด้วยความเร็วสูงนะครับ หรือว่าเข้าโค้งเปลี่ยนเลนเนี่ยก็จะให้ความมั่นใจในการขี่มากยิ่งขึ้น และยังตัวเบาะยังมีปักคำว่าสปอร์ตอยู่ที่ตัวเนื้อเบาะด้วย บริเวณคอนโซลกลางนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำพร้อมเส้นคาดโครเมียม ช่องแอร์มีตกแต่งด้วยดำ piano black แล้วก็โครเมียมด้วยเช่นเดียวกัน มี push start แล้วสำหรับรุ่นสปอร์ต มีกล่อง หรือว่าช่องวางแก้วน้ำเฉพาะจุดฝั่งซ้ายฝั่งขวามีหมดนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทรง3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ปลายพวงมาลัยออกแบบเป็นสีดำเงาได้ความหรูหราและระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นตัว Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้ด้วยเตือนรักษาระยะห่างคันหน้า แล้วก็ยังมี Lane Keeping นะครับ มี Limit Control ด้วย ฝั่งขวาก็จะมีบังคับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ แล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอสีนะครับ เมนูภาษาไทยแสดงรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจน และจอกลางก็ขนาดใหญ่ 12 นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบ touch screen เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย และยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass เผื่อเราสั่งงานสตาร์ทรถหรือว่าปลดล็อกจากมือถือระยะไกลได้เลยนะครับ แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา และด้านล่างก็จะมีจุดชาร์จไฟทั้ง wireless charge นะครับ แล้วก็ USB USB-C เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ change เกียร์ได้เหมือนเกียร์ manual โดยปรับตำแหน่งบวกหรือลบได้เลยนะครับ ในกรณีที่โหมดอยู่ในโหมดของ M เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ใช้งานง่าย ระบบความปลอดภัยก็ยังมีครบให้ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมดนะครับ มี Auto Start Stop ด้วยสำหรับเพื่อเพิ่มความประหยัดในกรณีที่ขับในตัวเมืองรถติดบ่อยๆนะครับสำหรับคันนี้มีแอร์แบ็กให้นะครับ 7 ใบเลยนะครับ ก็จะมีคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ที่บริเวณหัวเข่าสำหรับด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวกระจกนะฮะส่องหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ด้านหลังกระจกก็จะมีช่อง USB สำหรับเชื่อมต่อกล้องบันทึกการเดินทางหน้าได้ ที่แผงประตูนะครับ เป็นแบบ soft case ทั้งหมดนะฮะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ปุ่มเปิดปิดประตูก็ถูกซ่อนเก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับที่นั่งตอน2นะครับ ก็นั่ง3ที่นั่งสบายๆได้เลยนะครับ ปรับเบาะพับแบนราบได้แล้วก็เอนได้นะครับจะมีที่นั่งทางไกลยาวๆนะครับแล้วก็ยังสามารถสไลด์เบาะได้ด้วยสำหรับที่นั่งตอน2ก็สามารถปรับแอร์ได้นะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จไฟสำหรับแอร์รุ่นเอเวอเรสต์ก็จะเป็นแอร์ราวนะครับ7ที่นั่งนะครับ ทุกที่นั่งได้แอร์หมดนะครับ ตัวแอร์ก็ยังสามารถหมุนปรับองศาได้นะครับ แล้วก็เน้นความปลอดภัยเข็มขัดนิรภัยทั้งหมด 7 จุดเน้นความปลอดภัยเลย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Everest 7 ที่นั่งพร้อมการตกแต่งของตัวรถพิเศษขึ้นมานะครับสำหรับท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 096-265-262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดนะครับแนะนำมาจองแล้วออกรถกับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษเลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีกหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone.